ครับผมมาพบพ้อกับบ่าวเบลอีสานมื้อนี้สิพาพ่อพี่น้องมาเฮ็ดนึ่งปลากินครับผมกะมื้อนี้หลังจากที่เฮาได้ปลามาแล้วนะครับผมเนาะหลังจากเอียบปลาไว้พี่น้อง มื้อนี้ก็จะมาเก็บผักก่อนครับผมเนาะผักกำมาหม่องเฮามาหาปลาครับผมพี่น้อง บ่าวเบลก็เบิ่งไว้แล้วครับผมว่าหม่องนี้มีผักตำมินครับผม บอกพี่น้องไว้ว่า จะไปเก็บเห็ดเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเห็ดบ่ออกครับมื้อนี้ก็เลยได้ผัก ไอ้ตำมินไปใส่ครับผม มื้อนี้ก็จะได้หมากไปพร้อมครับผมนะพี่น้องเนาะ แล้วก็พี่น้องออกมาเก็บผักมื้อนี้ฝนกำลังมาพอดีพี่น้องฝนก็ครึ้มมาพอดีว่ามันฝนสิตกครับผมปลาได้เข้ารอบแล้วเด้อพี่น้อง เอาไปมาบ่ตกซ้ำผมพี่น้องครับ เขาตกเขามาใกล้แล้วเกือบถึงแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้เป็นตาย้านหลายครับผมเนาะโอเคครับผมไปลุยกันต่อครับผมมื้อนี้หลังจากที่เฮาได้ผักตำนี้มาแล้วเฮาก็มาเบิ่งผักอีกอย่างหนึ่งครับผมดอกเหลืองๆมีผู้ใดฮู้แน่เนาะครับผมเนาะบ้านบ่าวเบลก็เอิ้นว่าผักขิกครับผมเนาะบ่ฮู้ครับผมว่าเห็นแต่ผู้เฒ่าเพิ่นพาเอิ้นก็เลยเอิ้นนำเพิ่น อันนี้ยามเขาเป็นลูกจะเป็นลูกแหลมๆนะครับผมเนาะ เอามากินกับป่นกับแจ่วก็แซ่บดีครับผมเอามาลวกแล้วก็กินนะครับผมลูกหมากอ่อนๆผมพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ เกิดอยู่หน้าบ้านบ่าวเบลครับผมแต่ว่าก็บ่เป็นหน่วยจักเทื่อดอก เป็นแต่ดอกแล้วก็หล่นครับผมเนาะ เดี๋ยวเฮาสิไปนึ่งปลากันเลยพี่น้องหลังจากที่เฮาเก็บผักมาแล้วเฮาก็จะมาล้างครับผม เดี๋ยวไปคั่วบักพริกก่อนพี่น้องคั่วแจ่ว มื้อนี้สิเฮ็ดแจ่วอ่าบักพริกหัวหอมมะเขือเทศพี่น้อง แจ่วแบบนี้กินกับนึ่งปลาแซ่บหลายหลายพี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อครับผม แซ่บแฮงครับแบบนี้หลังจากที่เฮาคั่วได้แล้วประมาณนึงก็จะเอามาตำครับผม วิธีปรุงรสก็ตามใจชอบเลยเด้อพี่น้อง ก็ง่ายๆครับผมขั้นแรกกับปลาร้าแล้วครับผมเนาะหลังจากนั้นแล้วเฮาก็เอาปลามานึ่งพี่น้อง ปลาที่เฮาหมักไว้ครับผมปลาช่อนนั่นเอง อันนี้ก็หมักง่ายๆครับผมเกลือกับผงชูรส แล้วก็ ข่าตะไคร้กระเทียมครับผมเนี่ยพี่น้อง ขมครับผมกินเบิ่งแล้วผมละว่ามันสิหวานคือยอดโอ้บ่ไหวนี่ก็เป็นสีหน้าสีตาของแจ่วเฮาครับผมหลังจากที่เฮาตำได้แล้วพี่น้องเนาะ ปลาก็เริ่มสุกแล้วเฮาก็จั่งสิเอาผักมาใส่ครับผม อืมผักอ่อนๆครับผมพี่น้อง แซ่บหลายมื้อนี้กินข้าวผู้เดียวคือเก่าล่ะพี่น้องเนาะอยู่ผู้เดียว เอาหมากใส่ไปนำ ขมอำลำดีครับผมบ่าวเบลกินเบิ่งแล้ว อ่าหลังจากที่เฮาเสร็จแล้วผมก็ประมาณนี้ครับผมเนาะผัก แล้วก็ปลานึ่งครับผม